เรามาลงลึกเรื่องเคมีของการหายใจกันเลยดีกว่าค่ะ ทำไมร่างกายเราต้องใช้ออกซิเจน หรือ O2 แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 นี่มันมาจากไหนกันแน่
ครับ วันนี้เราจะมาตามดูเส้นทางของเจ้า O2 กับ CO2 นี่แหละครับ ตั้งแต่แบบหายใจเข้าไปเลย จนถึงการสร้างพลังงานในเซลล์
ค่ะ เริ่มจากหายใจเข้า อากาศมี O2 เข้าไปในปอดเรา ลึกไปถึงถุงลมเล็กๆอะค่ะ แล้วพอถึงตรงนั้นมันเกิดอะไรต่อในระดับอะตอมล่ะคะ
ครับ พอ O2 ซึ่งก็คือโมเลกุลออกซิเจน 2 อะตอมเนี่ยไปถึงถุงลม มันก็จะแพร่ซึมผ่านผนังถุงลมเข้าเส้นเลือดฝอย
ซึมเข้าไปในเลือดเลย
ใช่ครับ แล้วในเลือดเนี่ยมันก็จะไปเจอกับเม็ดเลือดแดง ซึ่งบนเม็ดเลือดแดงมีโปรตีนชื่อฮีโมโกลบิน
อ๋อ ฮีโมโกลบินที่ทำให้เลือดสีแดงหรือเปล่าคะ
ตัวนั้นแหละครับ แล้วที่พิเศษคือกลางฮีโมโกลบินเนี่ยมันมีอะตอมของธาตุเหล็กหรือ Fe อยู่
เหล็กเหรอคะ
ครับผมเหล็กเลย แล้ว O2 มันก็จะเข้าไปจับตรงอะตอมเหล็กนี่แหละ เหมือนเป็นที่นั่งพิเศษบนรถเม็ดเลือดแดงเลยครับ
โอ้โห มีที่นั่งประจำด้วย แล้วเม็ดเลือดแดงก็พา O2 เดินทางไปทั่วร่างกาย
ถูกต้องครับ เลือดมันก็ไหลเวียนไปเรื่อยๆ พา O2 ไปส่งตามเซลล์ต่างๆ ที่ต้องการพลังงาน
แล้วพอไปถึงเซลล์ที่ต้องการแล้ว O2 ทำยังไงต่อคะ มันลงจากรถเม็ดเลือดแดงยังไง
พอถึงเซลล์เป้าหมาย O2 ก็จะแยกตัวออกจากธาตุเหล็ก แล้วก็แพร่ออกจากเส้นเลือดเข้าไปในเซลล์อีกที
เข้าไปในตัวเซลล์เลย
ใช่ครับ แล้วเป้าหมายหลักที่มันมุ่งหน้าไปก็คือไมโตคอนเดรียครับ ที่เราชอบเรียกว่าเป็นโรงไฟฟ้าของเซลล์นั่นแหละ
ไมโทคอนเดรีย โรงไฟฟ้าของเซลล์ ตรงนี้เองสินะคะ ที่ O2 จะเข้าไปทำหน้าที่สำคัญในการสร้างพลังงานที่เรียกว่า cellular respiration ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์เลย สมการหลักๆก็คือเอาน้ำตาลกลูโคส C6H12O6 มาทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 6 โมเลกุล 6O2
ค่ะ
ผลที่ได้ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ 6 โมเลกุล 6CO2 น้ำ 6 โมเลกุล 6H2O แล้วก็พลังงานครับ พลังงานในรูป ATP
ATP นี่คือพลังงานที่เซลล์เอาไปใช้ทำงานต่างๆ ได้เลย
ถูกต้องครับ เป็นเหมือนเงินสดของเซลล์เลย
ฟังดูเหมือนเอาออกซิเจนไปช่วยเผากลูโคสเลยนะคะ แล้วอะตอมต่างๆ จากกลูโคสจากออกซิเจน มันแยกสลายจัดเรียงตัวกันใหม่ยังไงบ้างคะ
คืออะตอมจากกลูโคสทั้งคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนเนี่ย มันจะถูกค่อยๆ สลายพันธะออก
อืม
ส่วน O2 ที่เราหายใจเข้าไป หน้าที่สำคัญมากๆ คือไปรับอิเล็กตรอน E ลบกับโปรตอน H+ ที่หลุดออกมาจากกลูโคสในขั้นตอนท้ายๆเลย
รับไปทำไมคะ
รับไปรวมตัวกัน กลายเป็นน้ำ H2O ครับ พูดง่ายๆ คือ O2 เป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายในกระบวนการนี้
อ๋อ เหมือนเป็นปลายทางของการส่งต่ออิเล็กตรอน
ใช่ครับ ส่วนอะตอมคาร์บอน C ทั้ง 6 ตัวจากกลูโคสเดิมนะครับ สุดท้ายมันจะไปรวมกับออกซิเจน กลายเป็น CO2
CO2 ที่เราหายใจออกมานี่เอง
ครับผม ตัวนั้นเลย
เมื่อกี้พูดถึงอิเล็กตรอนกับโปรตอน แล้วก็ ATP มันมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านี้ใช่ไหมคะ เห็นมีคำว่าห่วงโซ่การขนส่งอิเล็กตรอนด้วย อันนี้พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อธิบายง่ายๆนะครับ มันเหมือนเป็นสายพานลำเลียงพลังงานในไมโตคอนเดรีย
สายพานพลังงาน
ครับ อิเล็กตรอนที่ได้จากตอนสลายกลูโคสเนี่ย จะถูกส่งต่อๆกันไปตามโปรตีนต่างๆ ที่เรียงตัวกันอยู่บนสายพานนี้
ค่ะ
แล้วการไหลของอิเล็กตรอนไปตามสายพานนี้แหละครับ มันจะค่อยๆ ปลดปล่อยพลังงานออกมา ให้เซลล์เอาไปใช้สร้าง ATP ได้เยอะเลย
อ๋อ เหมือนน้ำไหลในกังหันแล้วปั่นไฟได้
ประมาณนั้นเลยครับ แล้ว O2 ที่เราพูดถึงตะกี้ ก็คือตัวที่มารอรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายตรงปลายสายพาน เพื่อให้สายพานมันไม่ติดขัด หมุนต่อไปได้เรื่อย
เข้าใจแล้วค่ะ งั้น O2 ก็สำคัญมากจริง ๆ ที่ทำให้โรงไฟฟ้าเซลล์เดินเครื่องได้ตลอด แล้ว CO2 ที่เป็นของเสียล่ะคะ มันไปไหนต่อ
ๆ พอ CO2 เกิดขึ้นในไมโทคอนเดรีย มันก็จะแพร่ออกมานอกเซลล์ กลับเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งครับ
กลับเข้าเลือด
ใช่ครับ แล้วเลือดก็จะพามันกลับไปที่ปอด
แล้วก็ออกมากับลมหายใจออกของเรา
ถูกต้องครับ CO2 ซึ่งมีคาร์บอน 1 อะตอม กับออกซิเจน 2 อะตอม ก็จะแพร่จากเลือดเข้าถุงลม แล้วเราก็หายใจขับมันออกไป การกำจัด CO2 นี่สำคัญนะครับ เพราะถ้ามันสะสมในเลือดเยอะ เลือดจะเป็นกรดได้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ตัวตั้งต้น คือกลูโคส C6H12O6 หน่อยค่ะ นอกจากเรื่องอะตอมแล้วในข้อมูลมีพูดถึงโครงสร้าง 2 แบบด้วย คือแอลฟากลูโคสกับเบต้ากลูโคส มันต่างกันยังไงคะ แล้วมันสำคัญยังไง
อ๋อครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากครับ คือมันต่างกันนิดเดียวจริง ๆ ตรงการจัดเรียงตัวของหมู่ OH หมู่หนึ่งที่เกาะอยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 1
ค่ะ
ตำแหน่งเดียวเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแอลฟากลูโคสหมู่ OH ตรงนั้นจะชี้ลง อันนี้เราเจอบ่อยในแป้ง ในอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วร่างกายเราก็ย่อยสลายเอาไปสร้างพลังงานในกระบวนการที่เราคุยกันนี้แหละครับ
อือหือ
แต่ถ้าเป็นเบต้ากลูโคสหมู่ OH ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันจะชี้ขึ้นแทน อันนี้จะพบในเซลลูโลสหรือว่าเส้นใยพืช
เซลลูโลสที่เราย่อยไม่ได้
ถูกต้องครับ ร่างกายเราไม่มีเอนไซม์มาย่อยพันธะของเบต้ากลูโคสได้
โอ้โห ต่างกันแค่ทิศทางของหมู่ OH นิดเดียวเองนะคะ มีผลขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ระบบชีวเคมีในร่างกายเราเนี่ย มันมีความเฉพาะเจาะจงสูงมากๆมากๆเลยครับ เอนไซม์มันรู้จักรูปร่างโมเลกุลเป้าหมายของมันเป๊ะๆเลย
สุดยอดเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การหายใจของเราทุกครั้งเนี่ย จริง ๆ มันคือกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อนมากในระดับอะตอมเลย เป็นการส่ง O2 เข้าไปเพื่อช่วยปลดปล่อยพลังงานจากกลูโคส แล้วก็มีการจัดการของเสียอย่าง CO2 ออกมาอย่างเป็นระบบเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็อยากจะฝากให้ลองคิดตามดูนะครับว่า การที่โครงสร้างระดับอะตอมมันต่างกันแค่นิดเดียวจริง ๆ ระหว่างอัลฟากลูโคสในแป้งที่เราใช้เป็นพลังงานได้ กับเบต้ากลูโคสในเส้นใยที่เราย่อยไม่ได้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความแม่นยำ ความเฉพาะเจาะจงที่แบบว่า น่าทึ่งมาก ๆ ของกลไกสิ่งมีชีวิตในระดับโมเลกุลบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ